อยากจะเกษียณราชการแล้วก็ยังอยากสอนหนังสืออยู่
ทำไม ต้องทำเดือนกุมภาพันธ์สรุปผลเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 เพราะ เริ่มต้นดำเนินการตั้งแต่เดือนธันวา มกราเข้าสู่เดือนกุมภา3 เดือนพอดี 3 เดือนพอดีก็จะเห็นเหตุเห็นผล ว่าควรจะทำอย่างไรในกรุงเทพมหานคร ถ้าไม่พร้อมทำไม่ได้เรื่อง นะฮะข้อตกลงก็ตกลงกันไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อย ใครจะพูดยังไงก็ให้หมาเห่าเครื่องบินกันต่อไป เพราะ ถ้าจัดเลือกตั้งขึ้นมาแล้วแพ้สิ่งที่ตามมามันก็จะเหมือนการเดินหมากรุก พลาดหมากเดียวล้มทั้งกระดาน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครปรากฏว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการเปิดตัวผู้ว่ากรุงเทพมหานครกันแล้วนะครับก็เตรียมพร้อมที่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
จำที่ถ้ำหลวงได้ วันนี้ความตั้งใจก็ยังอยากจะเกษียณราชการแล้วก็ยังอยากสอนหนังสืออยู่เสมอ นะครับ ขณะเดียวกัน อีกเรื่องประเด็นหนึ่ง ตลอดเวลารับราชการในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย เราจะต้อง ย้ายทะเบียนบ้านมันเหมือนในอำเภอฮะ ในอำเภอก็ต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ในที่บ้านพักในอำเภอในอำเภอนั้นๆเพราะการที่เราจะเป็น ผู้ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วเราบอกว่าเราไม่เป็นคนของพื้นที่นั้นมันไม่เหมาะสม ในอำเภอก็ต้องอยู่ในอำเภอของตัวเองต้องอยู่ในบ้านพักของอำเภอ ผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนกันก็ต้องย้ายทะเบียนบ้านเข้าจังหวัดนั้นๆนะครับวันผมอยู่เชียงรายผมก็ย้ายทะเบียนบ้านจากกรุงเทพเข้าเชียงราย ย้ายจากเชียงรายมาพะเยาก็ย้ายทะเบียนบ้านพะเยามาลำปางก็ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ปทุมก็ย้ายทะเบียนบ้าน วันนี้ทะเบียนบ้านของนายณรงค์ศักดิ์ถ้าใครอยากจะเสิร์ชนะครับ เลขที่6ถนนเทศปทุมตำบลบางปรอกอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี นะครับถ้าอยู่ตรงนี้ณวันนี้เราเชื่อว่าคุณสมบัติ เป็นไปไม่ได้ นะครับอันนี้เราเชื่อว่าคุณสมบัติเป็นไปไม่ได้แต่ผม คงไม่ตอบเองท่านไป search ดีกว่าเพราะว่าผมเห็นว่าสื่อมวลชนหลายคนก็ search ดูอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะสมัครนะครับตรงนั้นแต่ก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆคนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนที่ พยายามจะทาบทามพยายามจะชวนหรือพยายามจะ ให้เกียรติเราในตรงนั้นเพราะผมเชื่อว่า การที่เราได้มีคนมาถามหรือมีคนแม้แต่ประชาชนกลุ่มหนึ่งก็ยังบอกว่า ให้อยากให้ผู้ว่าไปช่วย ที่กรุงเทพ ตรงนี้ถือว่าเป็นเกียรติยศอย่างสูงที่ได้รับเกียรติตรงนั้น แต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าบอกว่าผมมาอยู่ปทุมแค่2 เดือน แล้ว ผมเลือกไปทำงานที่อื่นผมจะตอบพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีได้อย่างไร นะครับว่าเอ๊ะผมไม่รักคนปทุมแล้วหรือ นะครับที่ผ่านมาจะเห็นว่า เราอยู่เชียงรายพะเยาลำปางเราทำให้พื้นที่เขาเต็มที่ วันนี้ผมเชื่อว่า ใน3จังหวัดที่ผ่านมา คนรับ
ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นทั้งฝั่งประชาธิปัตย์เริ่มมีการเปิดตัวฝั่งเพื่อไทยก็จะมีการเตรียมพร้อมเรื่องของชัชชาติลงสมัครชัชชาติก็บอกว่าที่ได้คะแนนนิยมมา 7-8 ครั้ง นะครับจากนิด้าโพลมาว่าจะเลือก ชัชชาติก็สาเหตุเกิดจากตอนนั้นก็มีคนสมัครเพียงคนเดียวก็คือชัชชาติก็จะต้องเลือกชัชชาติก็ไม่รู้จะมีตัวเลือกให้ใคร นะครับว่าอยากได้ใครเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครทำโพลมาก็เป็นชัชชาติเพราะมีแต่คนเดียวที่จะลงเลือกตั้ง นะครับ80%ก็สนใจจะลงชัชชาติแต่ชัชชาติก็ไม่มีสกเลยนะครับในขณะที่ประชาธิปัตย์ก็มีสกอยู่เดิม นะครับจำนวนมากเลยล่ะ 30-40 เขตก็โดยส่วนใหญ่เป็นของประชาธิปัตย์โดยส่วนใหญ่ นะครับในขณะที่ การครองเสียงในกรุงเทพมหานครในอดีตเนี่ยจะเป็นของประชาธิปัตย์ที่ครอบครองเสียงในกรุงเทพมหานคร คราวนี้น่าสนใจฮะก็มีการเปิดดร.เอนะครับขึ้นมาแต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้น นะครับปรากฏว่าในเชิงปรากฏการณ์เนี่ย ดร.อานนท์นะครับก็ได้โพสต์ข้อความว่าคนที่อยากเลือกเป็นผู้ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะสมัครหรือไม่ คนหนึ่งก็สร้างภาพว่าเป็นคนดีแต่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเอาเงินสสสเข้ามูลนิธิตัวเอง67ล้านบาท โดยที่คนของตัวเองในมูลนิธิเป็นบอร์ดของสสส เลยเจอมาตรา44ปลด นะครับคนหนึ่งนะ ก็จองสร้างภาพ เวลาเด็กสอบเข้ามหาลัยแล้วระบบมีปัญหา นะครับนักข่าวหาตัวไม่เจอ ไม่มีความรับผิดชอบหาอะไรเลยวันๆวิ่งออกสื่อ เป็น conductor บ้างอะไรบ้างของปลอมๆสร้างภาพล้วนๆอีกคนหนึ่งก็จอมสร้างภาพหิ้วถุง แกงถุงนะกับข้าวพยายามตีตัวแยกออกจากพรรคการเมืองแต่ก็นะก็พวกเดียวกันนั่นแหละ พรรคการเมืองเผาบ้านเผาเมืองของไอ้หน้าเหลี่ยมเฮ้อไม่รู้จะเลือกใครจริงๆนะครับคนที่อยากให้ลงก็คิดว่าไม่ลงครับนะนั่นก็เป็นความคิดเห็นของดร.อานนท์ที่แสดงความคิดเห็น ทางการเมือง คำถามตอนนี้ ใครจะมีเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครไหมใครเหมาะสมจะเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับถึงเวลาหรือยังด้วยจะเลือก ผู้ว่ากรุงเทพมหานครในช่วงเวลานี้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับอธิบายหุ้นส่วนก่อนนะครับที่บอกว่าเปิดตัวลงผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนนั้นก็จะลงคนนี้ก็จะลง พูดกันแบบนี้มาตั้งแต่ปี 2560 อีกรอบหนึ่งแรงๆในปี 2562 การเลือกตั้งสสเสร็จเรียบร้อย มีนาคม 62 ก็บอกว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนนั้นก็จะลงคนนี้ก็จะลงเจ๊หน่อยก็จะลงชัชชาติก็จะลง พลตำรวจเอกจักรทิพย์ก็จะลงคนนั้นจะลงเป็นแถวเนี่ย ผมตั้งคำถามเดียว จะมีเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเมื่อไหร่ สมควรจะมีหรือไม่ นะครับ อธิบายหุ้นส่วนนะ ถ้าจับหลักได้แล้วต้องพิจารณาให้ดี ผมยังยืนยันเหมือนเดิม หลักที่เรายืนอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ป้องปราม เยียวยาฟื้นฟู จากนั้นเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวในระยะกลางเก็บเกี่ยวที่ว่าคือการเลือกตั้งท้องถิ่น 7,200 แห่งให้ซอย เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลและกรุงเทพมหานครเขตปกครองพิเศษพัทยา และก็เข้าสู่ระยะกลางต่อไปคือการพัฒนาเศรษฐกิจ และการปฏิรูปประเทศจากนั้นก็เข้าสู่ ระยะยาวคือนำประเทศเข้าสู่แดนสุวิไลคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ทุกคนจะได้ประโยชน์ หลักนี้เรียกว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ทำไม ป้องปรามเยียวยา นะฮะ ป้องปรามเยียวยาแล้วทำไมต้องเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยว นะครับเก็บเกี่ยวก็คือสิ่งที่รัฐบาลทำไปก็ต้องเก็บ เหมือนหว่านพืชก็ต้องหวังผล การเลือกตั้งทำมาแล้วล่ะ อบจ.รัฐบาลได้บางส่วน ไม่ได้ส่งในนามพรรค องค์การบริหารส่วนตำบลได้มา 4,500 แห่ง 80% นะครับในฝั่งพลังประชารัฐได้มาประชาธิปัตย์ไม่ทำ คราวนี้ สิ่งที่จะมีการเลือกตั้งหลังจากนี้จะมีการเลือกตั้งสองการเลือกตั้งนะ หนึ่ง การเลือกตั้งซ่อมสสในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะกลุ่มสส ในต่างจังหวัดโดยเฉพาะ นะ คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญจะต้องมี2เขต และโดยส่วนใหญ่ก็เป็นคนของประชาธิปัตย์ นะครับและอีกส่วนหนึ่งการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและเขตปกครองพิเศษอาจจะเลือกพร้อมกันก็ได้แยกก็ได้แต่ควรจะแยกออกจากกัน มันง่ายทำไมต้องแยกจากกันจากเดิม 7,200 แห่งเลือกพร้อมกันเลยแต่คราวนี้ ใช้วิธีการทยอยเลือกเพราะมันจะได้แยกน้ำแยกปลา และจะได้จัดการกระบวนการชัดเจน ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้นเป็นหลักทฤษฎีเลยพีระมิดใครเป็นคนคิดทฤษฎีนี้ผมคนคิดเองทฤษฎีพีระมิดนะฮะการวางพีระมิดฐานพีระมิดเนี่ยค่อยๆทำตามเนี่ยจะทำเห็น ตอนนี้รัฐบาลวางพีระมิดไว้แล้วมันจะเข้าสู่กลางพีระมิดละปลายพีระมิดคือการเลือกตั้งสสกลางพีระมิดคืออะไร กลางพีระมิดคือการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร การจะเข้าสู่การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครต้องมีอะไรเป็นสำคัญ นะครับตอนนี้คุณสมชัยอดีตเลขากกต.ก็เยาะเย้ยประชาธิปัตย์ไม่ได้เรื่องเพื่อรัฐบาลก็ไม่ได้เรื่องพลังประชารัฐบอกจะให้มีคะแนนก่อน เอาไปพูดกันในสภา นอกสภาประชาธิปัตย์ก็เยาะเย้ยจะต้องมีการเลือกตั้งจะต้องมีการเตรียมพร้อมส่งคนลงสมัคร เอาตรงๆเลยนะ ถ้าเลือกตั้งกรุงเทพมหานครตอนนี้ทั้งประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐแพ้เลือกตั้งฟันธง ทำไมอ่ะรู้ได้ไงแพ้เลือกตั้งเป็นผู้พิเศษเหรอไม่ใช่ ดูหลักคิดการบริหาร การเมืองมันมีฝั่งซ้ายฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวา ฝ่ายขวามีตัวละครตัวเดียวฝ่ายซ้ายไอ้ฝ่ายขวามีตัวละครสองตัวฝ่ายซ้ายมีตัวละครตัวเดียวไม่ต้องบอกก็รู้คะแนนงานนี้ฝ่ายขวาจะแบ่งเป็นสองส่วนฝ่ายซ้ายจะแบ่งเป็นหนึ่งส่วน ฝ่ายซ้ายจะชนะการเลือกตั้งฝ่ายขวาก็จะแพ้หลักคิดง่ายๆเลย นะครับถ้ามีการเลือกตั้งวันนี้ รัฐบาลแพ้เอาละถ้ารัฐบาลแพ้จะเกิดอะไรขึ้น ส่งผลต่อการเลือกตั้งใหญ่ ส่งผลต่อการสั่นคลอนขององค์การบริหาร ระดับองค์การทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนจะส่งผลกระทบต่อการบริหารทั้งหมด ปรากฏการณ์เกียร์ว่าง จะเกิดขึ้น และรัฐบาลจะล้มลงในปี 2565 ทันทีเลย เพราะมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าระส่ำระสายในอดีตก็มีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ไม่ใช่ไม่เคยมี นะครับ มันจะส่งผลต่อการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการทหารตำรวจ นะครับและข้าราชการพลเรือนทั้งหมดในระบบด้วยตัวของมันเอง กระบวนการเชิงโครงสร้างจะหวั่นไหวสั่นคลอนไปหมด ถ้าแพ้กรุงเทพมหานคร ถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลประกอบกับสถานการณ์ของรัฐบาลตอนนี้เสียงก็ปริ่มน้ำไม่ใช่ปริ่มธรรมดาปริ่มมาก ยิ่งเสียไป2คนของประชาธิปัตย์ ตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็อยากได้ ของคนของตัวเองมาพยายามพูดตีกันว่านี่คือมารยาททางการเมืองโน่นนี่นั่น ว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะต้องไม่มีการส่งคนเข้าไปทำการแข่งขัน เพราะถ้าแข่งขันขึ้นมาปุ๊บแข่งกันเองสุดท้ายประชาธิปัตย์แพ้ อย่างนี้ก็สูตรเดียวกันฝ่ายซ้ายฝ่ายขวา ฝ่ายขวามีสัก3คน3พรรคการเมืองลงนะฝ่ายซ้ายมี1พรรคการเมืองลงตัวเองก็แพ้ นะคนของประชาธิปัตย์ก็มีโอกาสน้อยจะได้กลับมา นั่นหมายความว่าการจะเลือกตั้งกรุงเทพมหานครต้องตัดสินใจให้ดี การตัดสินใจให้ดีอยู่ที่ใคร นะครับอยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาลต้องร่วมกันตัดสินใจใครจะเป็นคนกลางที่เหมาะสมที่สุดก็พลเอกประยุทธ์ ตัดสินใจ หนึ่งต้องตัดสินใจว่า ผู้ว่าเอาใคร ตำแหน่งผู้บริหารเป็นใครร่วมกันได้ไหมหัวกันได้ไหมพูดง่ายๆตกลงกันได้ไหม นะฮะสกประชาธิปัตย์มี30เขตเอาแบ่งกันไปนะสข สกมีอีก20กว่าเขตเป็นของพลังประชารัฐก็แบ่งกันมา ว่ากันง่ายๆวางข้อตกลงให้จบ เพราะถ้าวางข้อตกลงไม่จบจะเกิดความสั่นคลอนรัฐบาลและส่งผลต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าไอ้เป็นรัฐบาลตอนนี้ไม่ได้เป็นมาอีกละ มาสู้กันเองแพ้หมดอ่ะแพ้ทั้งคู่อ่ะ นะแล้วจะเสียใจ นั่นหมายความว่าถ้าตกลงกันไม่ได้อ่ะ ถ้าเข้าสู่การเลือกตั้งอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นเจ๊ง นะครับแล้วควรจะทำยังไงอ่ะ ก็ยังไม่ต้องมีการจัดเลือกตั้ง ทำไมมันทำได้เหรอจะมีการไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญน่ะพี่สุวรรณเนี่ยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญน่ะ ร้องได้ จะร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน จะร้องอะไรก็ร้องได้ แต่สิ่งที่สำคัญ กฎหมาย รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ว่าการที่จะให้กำหนดที่มีการเลือกตั้งต้องอยู่ที่รัฐบาลและคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องมีการหารือกันต้องมีการออกเป็นมติคณะรัฐมนตรี ถ้า ไม่มีมติคณะรัฐมนตรีโดยเสนอจากกระทรวงมหาดไทยขึ้นมาเนี่ย ก็ยังไม่มีการจัดการเลือกตั้งเกิดขึ้นเฮ้ยถามว่าเรื่องแบบนี้ทำได้ด้วยเหรอ ก็ตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เป็นต้นมา บอกว่าคนเสนอกันทั่วไปว่าต้องมีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก่อน ตั้งแต่ปี 60 ปี 62 อีกรอบนึง นะครับบอกว่าจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นก่อนมีการเลือกตั้งใหญ่ ซึ่งผมเป็นคนเสนอว่าอย่าเลือก อย่าทำเด็ดขาดและตอนนี้มันเป็นอำนาจ ของรัฐบาล นั่นหมายความว่าจึงเลื่อนมาจนถึงปัจจุบันก็ทำมาแล้ว2ยก3ยกก็เลื่อนมาแล้วนี่ก็เลื่อนไปอีกไป นะฮะเรียนย้ำในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับ ชั้นสูงเลยนะ เลือกไม่เลือก อยู่ที่การวางข้อตกลงสำหรับรัฐบาล นะครับวางข้อตกลงได้ค่อยเลือกวางข้อตกลงได้ก็ยังไม่เลือก นะไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกว่าไง ถ้าตกลงกันได้แล้วสิ่งรัฐบาลจะทำคืออะไร นะ ต้องแก้ปัญหา ชุมชนเมืองทำโครงการแก้ปัญหาชุมชนเมืองขึ้นมา การแก้ปัญหาชุมชนเมือง เป็นเรื่องของการก่อสร้างเหรอโอ้จะสร้างโครงการใหญ่ๆตรงนั้นในกรุงเทพมหานครจะทำตรงนั้นตรงนี้ อย่าวอนหาเรื่อง ทำไมต้องใช้วอนหาเรื่องยิ่งคุณไปสร้างวัตถุมากเท่าไหร่ คนก็จะแห่เข้ากรุงเทพมหานคร รถติดปัญหาการแออัดปัญหามลพิษปัญหาการแย่งงาน108,900ตามมา สิ่งที่รัฐบาลควรจะทำ คือเรื่องของการแก้ปัญหาชุมชนเมือง นะครับเช่น ชุมชน มีกรรมการบริหาร เขาไม่เคยได้รับเงินเดือนผลตอบแทน สวัสดิการอันนี้รัฐบาลต้องเข้าไปดู จะออกเป็นคำสั่งโดยกระทรวงมหาดไทย จะออกให้คำสั่งให้สภาเป็นผู้จัดสรรงบประมาณสภากรุงเทพมหานครเป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดำเนินการสั่งการ แก้ปัญหาชุมชนเมือง ปัญหามลพิษปัญหาโรงงานคือปัญหาตอนนี้คือปัญหาของมนุษย์ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครคนจรจัด วินมอเตอร์ไซค์รัฐบาลต้องเข้าไปแก้ปัญหาจัดการเรื่องนี้โดยผ่านกระทรวงมหาดไทยโดยตรง นะครับและ สนับสนุนงบประมาณทั้งทางตรง และงบประมาณทั้งทางอ้อมแก้ปัญหาในกรุงเทพมหานครให้แล้วเสร็จ ภายในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2565 ทำให้ หลักการบริหารจัดการภายในกรุงเทพมหานครจะมีเหตุและมีผลหลังจากที่ให้รางวัล เขาเรียกว่าของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนทั้งประเทศไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเงินเยียวยาโน่นนี่นั่น ถ้ามุ่งแก้ปัญหาชุมชนเมืองซึ่งเป็นศูนย์กลางของการแออัด คะแนนนิยมของรัฐบาลซึ่งไม่ได้หมายถึงพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งก็จะดีขึ้น และควรจะหยุดยุติโครงสร้าง ในการสร้างเรื่องของวัตถุ นะครับเพราะยิ่งสร้างวัตถุยิ่งทำลายกรุงเทพมหานครมากขึ้นต้องกระจายความเจริญไปยังต่างจังหวัดต่างอำเภอ ให้มากขึ้น เพราะไม่งั้นก็จะมากระจุก รวมอยู่กลางกรุงเทพโอ้มีดำโน่นนี่นั่น แบบบอ นะฮะมองถึงความเป็นจริง คนที่ได้ประโยชน์จากการสร้างวัตถุ กลับกลายเป็นผู้รับเหมา และนักการเมืองบางคนเท่านั้นประชาชนได้อะไร ทำมากี่รอบแล้ว นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คะแนนนิยมของรัฐบาลเพิ่มมากขึ้น และ ประชาชนก็จะได้ ประโยชน์มากขึ้นประธานชุมชนประธานแกนนำ ชาวบ้านเขตต่างๆก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นสกสขก็จะได้ประโยชน์มากขึ้น ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเข้ามาบริหารจัดการก็จะบริหารจัดการได้ง่ายขึ้น นะครับโดยต้องทำก่อนที่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ทำไม ต้องทำเดือนกุมภาพันธ์สรุปผลเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 เพราะ เริ่มต้นดำเนินการตั้งแต่เดือนธันวา มกราเข้าสู่เดือนกุมภา3 เดือนพอดี3 เดือนพอดีก็จะเห็นเหตุเห็นผล ว่าควรจะทำอย่างไรในกรุงเทพมหานคร ถ้าไม่พร้อมทำไม่ได้เรื่อง นะฮะข้อตกลงก็ตกลงกันไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อย ใครจะพูดยังไงก็ให้หมาเห่าเครื่องบินกันต่อไป เพราะ ถ้าจัดเลือกตั้งขึ้นมาแล้วแพ้สิ่งที่ตามมามันก็จะเหมือนการเดินหมากรุก พลาดหมากเดียวล้มทั้งกระดาน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่
ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร
มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่
แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน
ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ
ช่วยกันรวมไทยร่มเย็น
บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา
ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง
พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มันคง
เทิดธงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไทยรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ช ติไทยบ้านเกิดเมืองนอน